สวัสดีครับ วันนี้เราพามาให้ดู ชุดสลิงขับประตูบานซ้อน สอง ครับ มีการติดตั้งยังไง ไปดูกันครับ
โอเคแค่นี้นะครับนี่นะครับอีตัวประกับนะครับตัวประกับตัวที่หนึ่งนะครับติดที่ประตูนะครับเห็นนะครับประกับตัวที่สองก็ติด ด้านหน้านะครับ เสร็จแล้วก็ตัวนี้ชุดประกับประกับจับสลิงนะครับตัวประกับจับสลิง ร้อยจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับวิ่งไปด้านหน้าประตู นะครับวิ่งมา วิ่งมาแล้วก็ร้อยจากด้านบนนี่ประกับด้านหน้าของประตูนะครับ ร้อยข้างบนลงมาข้างล่างแล้วก็มาจับกับตัวประกับด้านท้ายมอเตอร์ดึงให้ตึงใช่ไหมช่างดึงสลิงให้ตึง
ครับผมดึงให้ตึงครับ
แล้วก็มีตัวปรับ จะมีตัวปรับอีกทีนึง
มีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง
อ๋อโอเค อันนี้เป็นประตูตัวที่สองนะครับตอนนี้เชื่อมนี่เขาคือลองมาแล้วว่าปิดประตูสุดแล้วมันต้องเชื่อมอยู่ตรงนี้นะครับจะประกับไอตัวที่สองมาจับกับ สลิงด้านบนนะครับเนี่ยด้านหน้าประตูสลิงก็จะอยู่นี้นะครับ ครับนี่นะครับไอ อันนี้เป็นบานที่สองนะครับที่เอามาใส่นะครับ ตัวนี้ใส่ตัวประกับนะครับจับกับสลิงนะครับเนี่ยอันนี้สลิงบานแรก นะครับช่างเขาก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ ประกับก็จะจับประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ
หากมีข้อสงสัยอยากสอบถาม พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ หรือสนใจสินค้ากดที่ตะกร้าข้างล่างได้เลยครับ